นี่ก็มาทำขี้นะคะ <laughs> ล้อเล่นค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนทำส้มตำนะคะ
อยู่ในช่องซูซู Channel ใครที่ได้ดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ
ใส่ผงเข้าไปก่อน
วันนี้จะมาทำอะไรกินเนี่ย
ทำส้มตำไปนั่งรอเลยค่ะ
ทำไมหนูนั่งอย่างเงี้ย
ไปนั่งรอเลยค่ะ
โอเค เราก็จะมานั่งรอเขาที่โต๊ะนะอุ๊ย
เอาพริกไม่ได้ค่ะคุณลูกค้าเอาพริกอะไรไม่ก็ได้นะคะเพราะว่ามีเยอะ
เออ ไม่ชอบกินเผ็ดอะ
ไม่ต้องใส่ค่ะไม่งั้นจะไม่แซ่บนะคะ
อะไรของแม่ค้าเนี่ย
ก็ใส่เข้าไปเลย
โอเคนั่งละ
โทษทีนะคะที่ลูกค้าวนไปวนมาเยอะหน่อยนะคะ ใส่กระเทียมบ่ใส่เลยแล้วแต่แม่ค้า
อ้าว พูดเองเออเองเฉย วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิปสั้นๆนะ เพราะว่า ก็อย่างว่าแหล้วค่ะ มันขาดคนเยอะนะคะ แบบว่าไม่ค่อยมีใครว่างกันเนาะ ก็กว่าจะจัดฉากนี้ได้ก็ยากอยู่พอควรนะคะ จะพูดเยอะๆหน่อย
ค่ะใช่แล้วค่ะ
ต่อจากนี้พี่จะไม่พูดแล้วให้หนูพูดคนเดียวเลย
อ้าวทำไม ใส่น้ำเข้าไปเลยนะคะ ใส่เยอะเท่าไหร่ก็ได้นะคะใส่เถอะ วัตถุดิบก็เอามาจากบ้านเลยนะคะ ได้ค่ะ โอ้ยกระเด็น
หันหน้าใส่กล้องบ้างก็ได้นะ
แล้วก็ใส่ปลาแดกเข้าไป หรือเรียกว่าปลาร้าก็ได้ ได้หมด ใส่เยอะหน่อย
เอาน้ำเข้ามาใกล้ๆถังอันนี้หน่อย น้ำอะน้ำแก้วน้ำอะ
นั่นเหรอ
หน้าไม่หันเลยเอาจริง ดำอะ ดำจนแทบจะมองไม่เห็นมองเห็นอย่างเดียวคือฟัน มันสะท้อนแสงอะเจ้า
ใส่ปลาร้าให้หมดเลยค่ะ ใช่ค่ะแล้วเราก็เททิ้งเหมือนเดิม
เมื่อไหร่จะได้กินเนี่ย
อ๋อก็ต้องรอหน่อยสิคะคุณลูกค้าคุณก็นี่เรียกแม่ค้าจริงๆยังไม่ได้ใส่อันนี้เลย เส้นเขาเรียกเส้น
เฮ้ยทำไมแม่ค้ามีขาเดียวทุกคนเฮ้ยนี่กล้องมึงสังเกตแล้วแม่ค้ามีขาเดียวอ่ะ
<laughs> ขาหนึ่งไม่ขาอยู่นี่
<laughs> แม่ค้าเอาขามาสิแม่ค้าตกใจหมดว่าแม่ค้ามีขาเดียว
เรียกมันจะไหล
โอเคแล้วก็ดูเขาทำต่อไปนะคะทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ช่องนี้ด้วยนะคะ หรือว่าคลิปนี้ด้วยแล้วก็กดติดตามด้วยนะ อยากถึงพันแล้วเนี่ย
น้ำไม่เป็นไปแบบ น้ำเขียวอ่ะ
แล้วดูเขาทำดูเขาทำทุกคน
เดี๋ยวแม่ค้ามานะคะ รอแป๊บนึง
ดู แม่ค้าเข้าไปนู่นละ ระหว่างนี้เราจะไม่ตัดคลิปนะคะเราจะซูมภาพไปเลยเนาะ
แม่ค้ามาแล้วจ้า
อ๋อแม่ค้ามาแล้วเหรอแม่ค้า
เดี๋ยวแม่ค้าไปเอาอีกก่อนไม่พอ
อะไรของแม่ค้าเนี่ย แล้วก็นั่งรอตามประสาคนหิว ให้เห็นเป็นมุมมองที่พี่เห็นเลยนะทุกคน
ไม่รอบหนึ่งแล้วก็ไม่ไปแล้ว
เฮ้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 จ้าดูพี่ทำอะไรเฮ้
เอาจริงมันต้องใช้ช้อนแต่แม่ค้าขี้เกียจ
แม่ค้าตั้งใจทำมากแต่มันนานไปหน่อยนะนี่4 นาทีแล้วเนี่ย
โอ้ก็
จะว่าไปก็อยากไปกินส้มตำที่ร้านนะไม่อยากกินแบบกินที่บ้านอยากกินที่ร้าน ไปไหนแล้วเนี่ย
นี่อันนี้คือสูตรเด็ดของบ้าน ร้านเลย ตำต่อไม่รอแล้วจ้ะ ใกล้เสร็จแล้วเตรียมท้องไว้
หิวแล้วเนี่ย
เตรียมถ้วยก่อน เตรียมถ้วยก่อน มาแล้วจ้า แล้วก็น้องอะไรนะ
เฮ้ยแล้วก็นั่งดูแม่ค้าทำอาหารเลยนะคะ ดูหน้าดีตั้งใจมากเลยอะ ก็อยากให้เราทำละครอะไรก็บอกได้นะคะถ้าทำได้เราก็จะทำให้เนาะ
นี่ จัว
เร็วๆจ้ามาเลยอีกแค่ไม่กี่วิแล้วนะ ถ้ายังไม่เสร็จฉันจะไปแล้วนะแม่ค้าไปไปค่ะทุกคน
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
รีบเอามาเสิร์ฟเลย
นี่ค่ะ
เราก็จะมาดูหน้าตาอาหารที่แม่ค้าตั้งใจเอามาเสิร์ฟก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ
ตำตั้งนาน
แต่เท่านี้
เออ ก็เยอะแค่ไหนแล้ว
ฉันไม่จ่ายเงินนะแม่ค้า
อ้าว